บ่เกิดบ่
น้ำสกปรก
เอ้า
ตำใส่บักหุ่งคือสิแซ่บ
ตอนนี้กำลังเฮ็ดอันบักไข่ผำอยู่ครับพี่น้อง หากินยากยากบักไข่ผำนี่ ถ้าบ่ไปซื้อเอา จะไปหากินนำหนองนำหยังเบิดแล้ว สมัยซุมื้อนี้บ่มีแล้ว
น้ำตาลน้ำเชื่อมเลย
ไข่ผำเฮาก็มีหยังเลย ใส่หือ
กินแล้วก็
ใส่อัน
กินแล้วก็เจาะเลือดตรวจสี่เทื่อ
อย่าลืมเลือดเด้อ
ผักอีตู่
เป็นเบาหวาน
นี่
จักหน่อย
คันเฮามีความเสี่ยง
ใส่ผักอีตู่ ใส่ตะไคร้ ใส่ข่าลงไปให้มันหอม ปรุงตามใจชอบ ขั้นตอนก็ง่ายๆครับ เฮ็ดพริกแห้งมันสิหั่นจัง โอ้ ใส่หม้อ สูตรศรีสะเกษ ใส่น้ำบ่นี่
ใส่จักหน่อยเนาะ
เอาเผ็ดๆจักหน่อยหน่อยเด้อ คือบ่ใส่พริกหลายๆนี่
ใส่อีกก็ได้ ต้องพริกผงไหม
เอ้ย มันจังซูซ่าเนี่ยเนาะ
บ่ทันตายไก่ก็ได้
เนี่ย พี่ เพิ่งเหีย เอานี่ นี่ อีกตอนหนึ่งนี่ แหม อีกตอนหนึ่ง
นัวมันอยู่ที่
ความนัวอยู่หั่นแหละ นี่ล่ะหม่องมันแซ่บ เออ ล้างซ้อนใส่น้ำ เอาซ้อนใส่นี่ นี่มันบ่นี่ สูตรผู้เฒ่า เออ
เอา
สูตรผู้เฒ่าเฮ็ดมันเปื่อยมันละลายครับ
เอาเตาแก๊สหรือเตานี่
กินน้ำตาลก็ 4 เดือน
แต่เก่าเขาเจาะ
เตานี่ละ เตาถ่านนี่ละ
เดี๋ยวจะเอาอีกแป๊บเดียว
เฮาบ่ได้ฟ้าวปานนั้นดอก
ประมาณนาทีเดียวก็สุกแล้ว
ความคลาสสิกมันอยู่เตาถ่านนี่แหละ ความคลาสสิก มาเด้อครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ หน้าบ่าวต้อมครับ เมียป๋าก็ได้ล้าง <laughs> หม้อนึ่งข้าว <laughs> แต่เมียบ่ป๋าก็บ่ได้ล้างเองเด้พี่น้องเอ้ย นั่นแหละ ถ้าเมียป๋าเป็นจั่งซี้ล่ะ ได้ล้างเองเบิด เฮ็ดเองเบิดซุแนว
ที่ตัวมันมา
บ่หนีแม่นบ่ กูหนีเองก็ได้วะติ
ของแท้นะ
แต่แซ่บครับ สูตรศรีสะเกษเพิ่นว่า ศรีสะเกษใส่หม้อใหญ่ๆครับพี่น้อง รสชาติแต่แซ่บแต่ซิมเบิ่งก่อนกันนะ ไข่หลังครับพี่น้อง แซ่บอีหลี โอ้ หอมอีหลี สูตรศรีสะเกษ สั่งเมียป๋าเฮ็ดแนวกินสิแซ่บแล้วครับพี่น้อง คันเมียบ่ป๋าเฮ็ดแนวกินบ่แซ่บเด้ ศรีสะเกษครับพี่น้อง สูตรศรีสะเกษ
ปล่อยเลย ปล่อยมือ
โอ้ หอมแท้ว่ะ ใส่หยังแน่นี่
เอา กูสิเอาเลย
นั่นแหละ
บ่ได้ต้มเลย
แล้วมันขึ้นไปทำไมล่ะ
หอมปะ หอมแล้ว
ปล่อย
เออ ใส่หยังแน่นี่
ปล่อยมือ
สั่ง
ฟาดให้ เอา ปล่อย
ต้มลาบดิ
ปล่อยมือสิ
เฮ้ย ใส่หยังแน่ บอกแน่ บอกแน่
บอกบ่ได้ บอกบ่ได้
โอ้ย ก็สิแพงสูตรโพด สูตรศรีสะเกษนี่ อย่าไปหากินเด้อพี่น้อง แพงสูตรวะ
เขาสิว่า
ครับ กับบ่าวเป้ ชาแนลครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับ วันนี้พาพี่น้องมากินน้ำไตตอนสูตรศรีสะเกษครับ
นู่นคุณ
เชฟจากศรีสะเกษ เมียป๋า
ป๋าเมียมาอะไร
เออ ป๋าเมีย
เศร้าเฮ็ดแล้ว เศร้าเฮ็ดแล้ว
โอ้ย เศร้าเฮ็ดเลย
ป๋าเมียไล่เมียออกจากเฮียนเขา
เขาบ่หนี
เขาบ่หนีก็เลยหนีมาอยู่บ้านเอง เชฟ
กูอยู่กูอยากมันนำมาง้อกู
<laughs> ท่านอยู่เฮียนอีกว่านำมาง้อเพิ่นว่า
อย่าไปยุ่งกับน้อง ปล่อยมันทำอะไรทำไป อยู่ใครอยู่มัน กระโดด